คุณคงรู้จักพรรคก้าวไกล พรรคการเมืองที่ชนะใจผู้คนเป็นจำนวนมาก จนสามารถเอาชนะในศึกเลือกตั้งปี หกหก ได้ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ นโยบายเด่นของพรรคก้าวไกล ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ สมรสเท่าเทียม นโยบายสมรสเท่าเทียมตั้งอยู่บนแนวความคิดที่ว่าทุกคนมีความเป็นคนเท่าเทียมกัน แม้จะมีเพศสภาพที่แตกต่างกัน ก็ควรที่จะได้รับสิทธิและการคุ้มครองต่างๆ จากภาครัฐไม่แตกต่างจากคู่สมรสชายหญิง ซึ่งนโยบายของพรรคก้าวไกล ก็คือการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ว่าด้วยเรื่องของครอบครัว จากเดิมที่ใช้คำนามระบุเพศ อย่างคำว่าสามีภรรยา และคำว่าชายหญิง นโยบายนี้ต้องการเปลี่ยนให้เป็นคำที่ไม่ยึดติดกับเพศ อย่างเช่นคำว่าบุคคล และคำว่าคู่สมรสเป็นต้น หรือพูดง่ายๆว่าแทนที่จะโฟกัสคู่ชายหญิง ก็เปลี่ยนมาเป็นบุคคลกับบุคคลแทน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สมรสเท่าเทียมนี้คือการรับรองสิทธิที่ประชาชนเลือกที่จะเข้ารับได้ โดยไม่ใช่ข้อบังคับแต่อย่างใด เนื่องจากในบางกรณีอาจเกี่ยวพันถึงหลักศาสนา ก็สามารถเลือกที่จะไม่รับสิทธินี้ได้เช่นเดียวกัน อันดับที่ เก้า สิทธิมนุษยชนในโรงเรียน นี่คือหนึ่งในนโยบายที่สามารถดำเนินการได้ภายใน หนึ่งร้อย วัน กับนโยบายที่ว่ากฎต่างๆของโรงเรียนจะต้องไม่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน เนื่องจากในปัจจุบันมีเด็กจำนวนมากที่ต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง ซึ่งพรรคก้าวไกลขอแบ่งออกเป็นสามมิติดังนี้ มิติที่หนึ่งคือความปลอดภัยทางกาย ซึ่งจะเป็นในแง่ของการป้องกันอุบัติเหตุ อย่างเช่นอาคารชำรุด อุปกรณ์ชำรุด พื้นลื่น มุมมืดมุมอับ และยังรวมไปถึงเรื่องของสุขาอนามัยอีกด้วยในมิติที่สองจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยทางจิตใจ อย่างเช่นการบูลลี่ การดุด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง การพูดด้อยค่าเด็กนักเรียน การทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกอับอาย และการกดดันมากเกินไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ และในมิติที่สามก็เป็นในเรื่องของอำนาจนิยม ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษด้วยวิธีการรุนแรง การล่วงละเมิดทางเพศ การกลั่นแกล้งกัน ทั้งจากครูและเด็กนักเรียนด้วยกันเอง ซึ่งถ้าหากว่าครูเป็นฝ่ายละเมิดเด็กนักเรียน หรือมีการช่วยกันปิดบังความผิด ก็จะเสนอให้มีการพักใบประกอบวิชาชีพครูทันที อันดับที่ แปด น้ำประปาดื่มได้ ปัญหาที่ทำให้น้ำประปาในประเทศไทยดื่มไม่ได้ หลักๆแล้วเป็นเรื่องของแรงดันน้ำที่อยู่ต่ำกว่าระดับปลอดภัย ซึ่งการที่มีแรงดันน้ำต่ำแบบนี้ มันจะทำให้ระบบทางเดินน้ำทั้งหมดสกปรกมีการเจือปนของแบคทีเรีย และสารพิษต่างๆได้ง่ายดาย และถ้าหากถามว่าทำไมเราถึงไม่เพิ่มแรงดันน้ำมาตั้งนานแล้ว คำตอบที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง ก็คือ เค พี ไอ หรือดัชนีชี้วัดผลงาน ที่ให้ความสำคัญกับปัญหาน้ำรั่วมากกว่า โดยกำหนดว่าห้ามมีน้ำรั่วเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหากปล่อยน้ำออกไป หนึ่งร้อย หน่วย น้ำจะต้องถึงบ้านประชาชนอย่างน้อย เจ็ดสิบ หน่วย และเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ดังกล่าว จึงทำให้แรงดันน้ำต่ำเข้าไว้ แล้วท่อประปาจะได้ไม่รั่วดังนั้นทางพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้ปรับแรงดันน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควบคู่ไปกับรายละเอียดอื่นๆอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงวัสดุในทางเดินน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วซึมเมื่อมีแรงดันน้ำสูงขึ้น การหันมาใช้สมาร์ทมิเตอร์ การหันมาใช้ระบบ Internet of Things เพื่อติดตามแรงดันน้ำและคุณภาพของน้ำอย่างสม่ำเสมอเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้มันคือแผนระยะยาวที่ถึงแม้ว่าจะสามารถเริ่มต้นงานได้ภายในหนึ่งร้อยวันแต่กว่าที่จะทำเสร็จสมบูรณ์จริงๆก็อาจจะต้องใช้เวลานานถึงแปดปี อันดับที่เจ็ดค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาท ในปัจจุบันมีแรงงานในประเทศไทยอยู่ประมาณสามสิบเก้าล้านคนจากทุกสาขาอาชีพซึ่งถือได้ว่าแรงงานคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ทว่าในปัจจุบันพรรคก้าวไกลมองว่าระบบสวัสดิการและระบบคุ้มครองแรงงานยังไม่สอดคล้องกับบทบาทและความสำคัญของพวกเขาอีกทั้งในปัจจุบันก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพสูงสถานภาพการจ้างงานที่ไม่มั่นคงแล้วไหนจะยังมีการเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างอีกดังนั้นพรรคก้าวไกลจึงมีนโยบายเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันโดยคำนวณมาจากอัตราเงินเฟ้อและดัชนีค่าครองชีพซึ่งก็จะมีการคำนวณปรับขึ้นทุกๆปีแบบอัตโนมัติตามภาวะความเป็นจริงและในส่วนของนายจ้างแม้ว่าพวกเขาต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มแต่ภาครัฐจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนนี้โดยการสมทบเงินประกันสังคมในส่วนที่นายจ้างต้องจ่ายซึ่งทางพรรคก้าวไกลมองว่าจะทำให้แรงงานมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสภาพเศรษฐกิจโดยรวมก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกัน อันดับที่หกยกเลิกเกณฑ์ทหาร นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารคือหนึ่งในนโยบายปฏิรูปกองทัพโดยที่ในปัจจุบันเรามีทหารเกณฑ์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนแต่จากการศึกษาและการคำนวณของพรรคก้าวไกลเห็นว่าตัวเลขที่เหมาะสมควรเป็น หกหมื่น คนซึ่งในแต่ละปีจะมีผู้สมัครใจอยู่แล้วประมาณ สี่หมื่น คนจึงทำให้พรรคก้าวไกลต้องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดและเมื่อใดก็ตามที่มีจำนวนทหารในสัดส่วนที่เหมาะสมและสามารถทลายการทุจริตได้มันจะทำให้มีงบประมาณเหลือสำหรับการพัฒนากองทัพในทิศทางที่ควรจะเป็นทหารผู้น้อยจะมีสวัสดิภาพมีสวัสดิการและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสามารถมองเห็นความก้าวหน้าในอาชีพการงานได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังรวมไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนในกองทัพอย่างเช่นการกดขี่การใช้ความรุนแรงการเอารัดเอาเปรียบทหารชั้นผู้น้อยและการมอบหมายงานผิดหน้าที่เป็นต้นโดยทางพรรคก้าวไกลเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการรีดไขมันกองทัพเพื่อให้เป็นกองทัพที่ smart ขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีหลักปฏิบัติที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นกองทัพที่จิ๋วแต่แจ๋วมีแต่ทหารอาชีพไม่ใช่ทหารการเมือง อันดับที่ห้าหวยใบเสร็จ อย่างที่เราทราบกันดีว่าการเล่นหวยอยู่คู่กับสังคมไทยมาแล้วเนิ่นนานและในอีกด้านหนึ่งร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ก็ทำให้ เอส เอ็ม อี ไทยลำบากมาแล้วเนิ่นนานเช่นเดียวกันดังนั้นทางพรรคก้าวไกลจึงเสนอนโยบายหวยใบเสร็จขึ้นมาโดยในส่วนของคนซื้อเมื่อไปซื้อสินค้าจากร้าน เอส เอ็ม อี หรือร้านค้าทั่วไปที่ร่วมโครงการเมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะสามารถแลกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้หนึ่งใบโดยจำกัดอยู่ที่ไม่เกินสองใบต่อคนต่อเดือนซึ่งมีโควต้าทั้งหมดอยู่ที่สิบล้านคนต่อเดือนส่วนในแง่ของร้านค้าหรือผู้ขายที่ร่วมโครงการเมื่อพวกเขาขายสินค้าได้ ห้าพัน บาทก็จะสามารถแลกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้หนึ่งใบเอาไว้ให้ผู้ซื้อมาแลกและด้วยวิธีการนี้จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้คนหันมาซื้อของจากร้าน เอส เอ็ม อี และร้านค้าทั่วไปมากยิ่งขึ้นทำให้เงินไหลเวียนเข้าสู่ร้านค้าเหล่านี้แทนที่จะไหลไปกองอยู่ที่บริษัทใหญ่ๆเพียงอย่างเดียวและการทำเช่นนี้การเล่นหวยจะไม่ใช่แค่การเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย อันดับที่สี่ Sex Worker ปัจจุบันต้องยอมรับกันว่ามีผู้คนมากมายที่หันมาทำอาชีพ sex worker แม้ว่าจะยังไม่ถูกกฎหมายก็ตาม แต่ถ้าหากเราพิจารณาดีๆ ก็จะพบว่าอาชีพ sex worker นี้เป็นอาชีพที่สุจริต และต้องเสี่ยงภัยเป็นอย่างมาก ทั้งภัยจากความรุนแรง ภัยค้ามนุษย์ ภัยด้านสุขานามัย และอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งนโยบายของพรรคก้าวไกลก็คือ การทำให้อาชีพ sex worker ถูกกฎหมาย มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง เพื่อให้พวกเขาได้รับการคุ้มครอง ได้รับสิทธิ์ ได้รับสวัสดิภาพและสวัสดิการต่างๆ ตามกฎหมายอย่างครบถ้วน และนอกจากตัวบุคคลแล้ว ก็ต้องมีการกำกับดูแลสถานบริการด้วย อย่างเช่นการเปิดปิดให้ตรงเวลา ห้ามบังคับให้ทำเกินหน้าที่ ต้องมีวันหยุดที่เหมาะสม มีสิทธิ์ในการปฏิเสธลูกค้าได้ และต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนด้วย อีกทั้งการทำให้ sex worker ถูกกฎหมาย ก็ยังทำให้รัฐเก็บภาษีได้ เพื่อที่จะได้มีเงินหมุนเวียนกลับมาดูแลพวกเขา และพัฒนาประเทศในส่วนอื่นๆด้วย อันดับที่สาม สุราก้าวหน้า แม้ว่าพรบสุราก้าวหน้าจะเคยถูกปัดตกมาแล้วในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทว่าทางพรรคก้าวไกลก็ยังคงเดินหน้าต่อ โดยมีเป้าหมายจะเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร และลดการผูกขาดจากผู้ผลิตรายใหญ่ ซึ่งในภาพรวมนั้นจะเป็นการปลดล็อกการผลิตสุราชุมชน และผู้ผลิตรายย่อย ทำให้ผู้คนสามารถผลิตขึ้นมาดื่มเองได้ แต่ถ้าหากว่าต้องการผลิตขึ้นมาเพื่อจำหน่าย ก็จะต้องมีการขออนุญาตก่อน ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาผลิตง่ายขึ้น ไม่มีการกำหนดขั้นต่ำ ทั้งในแง่ของกำลังการผลิตและจำนวนแรงงาน และด้วยวิธีการนี้จะทำให้สินค้าทางการเกษตรที่เป็นวัตถุดิบในการหมักเบียร์ สุราและไวน์มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ทำให้เกษตรกรต้นน้ำมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนในแง่ของภาษี รายย่อยจะถูกเก็บภาษีในอัตราที่ต่ำกว่า เพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสในการเติบโต ส่วนผู้ผลิตรายใหญ่ รัฐก็จะยังเก็บภาษีในอัตราเดิม อันดับที่สอง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นี่คือหนึ่งในนโยบายร้อยวันแรกกับการทำประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เนื่องจากฉบับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นตอของปัญหาทางการเมือง ภายในมีเนื้อหาและกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มีการเอื้อประโยชน์ให้บางฝ่ายมากเกินไป และถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร ดังนั้นภายในหนึ่งร้อยวันแรกจึงเสนอให้มีการทำประชามติขอความเห็นจากประชาชนว่าควรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาหรือไม่แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในแง่ของการทำประชามตินั้น ก็จะต้องใช้เนื้อหาที่ตรงไปตรงมา อ่านแล้วเข้าใจง่าย ไม่เหมือนครั้งก่อน ที่ใช้คำถามกำกวม อ่านแล้วงงจนทำให้ตีความผิดพลาด อันดับที่หนึ่ง แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในอันดับที่หนึ่งนี้ เป็นนโยบายที่ถูกจับตามองมากที่สุด และมีความละเอียดอ่อนมากที่สุดเช่นเดียวกัน กับนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งสาระสำคัญของนโยบายนี้ก็มีอยู่ด้วยกันสามข้อข้อที่หนึ่งคือการย้ายความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ และปรับเปลี่ยนโทษที่ได้รับให้เป็นไปตามหลักสากลมากยิ่งขึ้น ข้อสองคือป้องกันไม่ให้บุคคลทั่วไปนำฐานความผิดนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ใช้ในการกลั่นแกล้งผู้อื่น หรือนำไปใช้โดยไม่สุจริต ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย และกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้มีสิทธิแจ้งความหรือร้องทุกข์กล่าวโทษในฐานะของผู้เสียหาย ข้อที่สามคือการติชม การแสดงความคิดเห็น หรือแสดงข้อความใดโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ คนผู้นั้นจะไม่มีความผิด โดยสาระสำคัญที่กล่าวมานี้ แน่นอนว่าย่อมมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หลายฝ่ายยังกังวลเกี่ยวกับนโยบายนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะทำได้เลย เพราะต้องมีการนำนโยบายนี้เข้าสู่สภา ต้องมีการถกเถียงหารือจากหลายฝ่ายเพื่อหาข้อยุติ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะมีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการโหวตในสภานั่นเอง